โทนน้ำเสียงมั่นใจสนุกแต่เป็นกันเอง แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า Toyota Hilux ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดทนกลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่สุดเท่ คำตอบคือคันนี้เลย Toyota Hilux Travo 2026 ใหม่ล่าสุดแกร่งขึ้นดุดันขึ้นและพร้อมลุยทุกเส้นทาง มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ภาพลักษณ์แรกที่เห็น ดุดันเกินคาด Travo 2026 ยกระดับความบึกบึนของ Hilux เดิมไปอีกขั้นด้วยกระจังหน้าใหญ่ทรงหกเหลี่ยม สีดำด้านตัดกับไฟหน้าเลดทรงแหลมพร้อมไฟ DRL สุดเท่ที่ดึงดูดทุกสายตา บังโคลนล้อแบบล้นตัวรถล้ออัลลอยพร้อมยางออฟโรดเต็มพิกัด และเส้นสายบนตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยว บวกกับช่วงล่างที่สูงขึ้นรถคันนี้ไม่ได้แค่ ไปได้ทุกที่ แต่ยังดูดีได้ทุกทาง เข้ามาดูภายในกันบ้าง ภายนอกอาจดูลุยแต่ข้างในนี่คืออีกโลก Travo 2026 มาพร้อมแผงคอนโซลใหม่เรียบหรูทันสมัยพร้อมจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย วัสดุแบบนุ่มตกแต่งด้วยด้ายเดินตะเข็บสวยงาม เบาะหนังในรุ่นท็อปแอร์แยกซ้ายขวาปุ่มสตาร์ทและจอดิจิทัลหลังพวงมาลัย ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง และอย่าลืมนี่คือ Hilux ช่องเก็บของเพียบพื้นรถรองรับการลุยโคลนและวัสดุทนทานพร้อมใช้งานแบบสมบุกสมบัน ด้านขุมพลัง Travo ให้คุณเลือกได้ 2 แบบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร หรือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตรพร้อมระบบไฮบริดใหม่ที่เน้นความแรงแบบประหยัดน้ำมัน จับคู่กับเกียร์ธรรมดาหรืออัตโนมัติ 6 สปีดแล้วแต่รุ่นย่อย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมีในทุกรุ่นหลักพร้อมโหมดขับขี่แบบออฟโรดทั้งโคลนทรายและหินไม่ว่าจะขึ้นดอยหรือลงห้วย Travo ไปได้หมด และที่น่าทึ่งคือ แม้จะแรงขนาดนี้ แต่ก็ไม่กินน้ำมันเกินไป รุ่นดีเซลทำได้เฉลี่ยประมาณ 12-13 กิโลเมตร ลิตร ส่วนรุ่นไฮบริดพุ่งไปถึง 15 กิโลเมตร ลิตรได้ในสภาพการใช้งานผสมถือว่าคุ้มสุดๆสำหรับรถกระบะสายลุย Travo 2026 มีให้เลือก 4 รุ่นย่อย Travo Base รุ่นพื้นฐานสำหรับสายลุยเน้นสมรรถนะ Travo X เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยี Travo ZR ภายในหรูหราพร้อมอัปเกรดระบบต่างๆ Travo GRS ตัวท็อปสไตล์ Gazoo Racing ช่วงล่างพิเศษดีไซน์สปอร์ตสุดๆ ราคาประมาณเริ่มต้นที่ 1,100,000 บาทไปจนถึง 1,600,000 บาทสำหรับรุ่น GRS ตัวเต็ม ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างกระบะใช้งานจริง กับรถไลฟ์สไตล์อย่างลงตัว คำถามสุดท้าย Travo 2026 คันนี้คุ้มไหม คำตอบคือ ใช่เลย นี่ไม่ใช่แค่รถทำงานแต่มันคือรถคู่ใจในทุกด้านของชีวิตโตโยต้ายกระดับ Hilux ให้ทั้งเท่ทันสมัยและใช้งานง่ายแบบไม่ทิ้งความแกร่งที่เป็นตำนาน จะลุยป่าจะลุยเมืองหรือจะลุยใจสาวๆ Travo พร้อมลุยกับคุณเสมอ แข็งแกร่งฉลาดเท่แบบมีสไตล์ นี่คือหน้าตาใหม่ของตำนาน Hilux ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าต่อ